Take that. Yeah, take little bit and put here. Okay, good girl. And then uh, take little bit, okay? Put put here. Okay. Take little bit, okay? Little bit, okay. And put there. Put there. Okay. And take little bit, little bit, little bit. Take little bit, little bit. Put put here. Put there, there. Okay, that that's it. Good girl. Go move, move, move. เอ่ออีหล่าเอาใส่กระถางพุ่นไหมนั่นแหละ เอาใส่กระถางพี่ ถางใหญ่ๆอ่ะนะเออ นั่นแหละ อีหล่าเก่งแถบวะ สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เป็นจังใดกันเนาะจ้าสำบายดีกันบ่กำลังให้ลูกเพิ่นเอาปุ๋ยใส่ผักเด้อค่ะ ว่าฝนมันสิตก สิตกบ่เนี่ย มา Come on, take. No, no, don't use your hand, use pull. Put the put in the bucket. โอ้โอเคซ้ำนั่นก็ดีแล้วล่ะ เอาใส่ตรงนี้ล่ะ ใส่กระถางนี่ให้แม่นะ ตักมาหน่อยเดียวก็พออีหล่าบ่ต้องตักหลาย ใส่กระถางนี่ อ่ะแม่แหวกให้ อ่ะอีหล่าใส่ตรงกลางนั่นแหละ เออ thank you เอาใส่ข้างๆนะ Yeah, take more, take more, honey. Put put in the side. Come on, take more, put in the side side here. โอ้ย ตักมาแค่เม็ดเดียว one มันก็แค่เม็ดเดียวนั่นแหมเอาตักมาเยอะๆเนี่ยก็ได้ดอก เอาใส่นี่ ใส่นี่ ใส่กระถางนี่ Put here. เว้าลาวก็บ่เข้าใจเนาะโว้ยเนาะ Move. Come on here. Kale, put in the kale. ตักดีๆติล่ะก็มองแน่แม่เอาใส่กระถางพี่ ใส่กระถางใหญ่พุ่นน่ะ เออ เอาใส่เข้าไป Take more. Take more. No, in that don't have. Put in this bucket, green bucket. เออ เออ ใส่ข้างนี้นะ Put in this side. โอ้ยเนาะก็สิถือถุงมาให้อยู่ทางนี้ล่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งแหม Put this side. Okay. And that bucket.
Come on. อย่าลีลาหลายเมลีน่าฝนมันสิตกฟ้าวๆเนี่ย How about here? Put here, put here. Little bit, little bit, little bit. โอ้ยคือสิมาใส่เยอะแต่เนาะ
Squeak, squeak, squeak.
ใส่เยอะแต่เนาะอีหล่าเอ้ย
Down.
อันนี้มันบ่มีผักก็คือจังใส่มันไป ฮะ เอาใส่นี่ ใส่กระถางนี่ Come on, put in here. The bucket. Okay. How about this one? เดี๋ยวอีหล่าก็ได้กินนี่แม่สิผัดข้าวผัดให้กินเนี่ยเอาใส่กระถางนี่นะเนี่ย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 ใส่กระถางใหญ่นั่นน่ะนะเร็วๆเดินเข้าไปใกล้ๆซิดใส่กระถางใหญ่นี่แหม่ Put in the bucket. Put in here. โอเคต้องเว้าภาษาอังกฤษเนาะเว้าไทยเว้าอีสานบ่เข้าใจนะ เข้าใจแต่แม่นผู้เดียวนะคะฮะวิ Give me that spoon. Thank you so much. Turn on the water for mommy. Come on. Enough. พอแล้ว พอแล้วอีหลาพอแล้วพอแล้ว อีแม่ยังบ่ทันได้เก็บกองขยะเลยนี่กวาดมากองไว้ทันได้เก็บกองขยะเลยเนี่ย อีหล่าพอแล้ว พอแล้วมันสิตาย โอ้ยเนาะ Put the poo inside. อ่ะ Get inside. Go wash your hand. ฝนก็สิตกเด้ It's raining today. จักสิตกบ่ตกบุมีตัวแรงอยู่เนี่ย มีตัวแรงอยู่นี่ตัวหนึ่ง ตกบ่ตกบุตัวแรงก็ข่อยนี่ล่ะ เวลาข่อยออกมาข้างนอกยามใดฝนบ่ตกดอก ฝนมันย้านข่อย เดี๋ยวสิเอาน้ำหดเด้อบ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ตกสิเอาน้ำหดแหน่จักหน่อย เมลีน่าเอ้ยรองเท้าก็บ่ใส่อีหล่าเอ้ยย้านแต่บ่ได้ออก ใส่ปุ๋ยเป็นรอบที่สามนะคะ เบิ่งสิใหญ่ส่ำใดว่าสิใส่แค่สี่รอบพอ ใส่สี่รอบก็สี่อาทิตย์เนาะสี่อาทิตย์ก็หนึ่งเดือน เบิ่งอายุของเพิ่นสิใหญ่ได้ส่ำใด ในกระถางเนาะก็จั่งว่าแหละมันแออัด อีหล่าอย่าใส่แต่หม้องเดียวแม่ล่ะ เอาใส่หม้องใหม่แหน่ เมลิน่า น้ำขยับไปทางพี้นะ เบิ่งปุ๋ยมันค้างไอ้ผักบุ้งหั้นนะ เอาให้ปุ๋ยมันลง เดี๋ยวมื้ออื่นแดดมันแรง มันสิไหม้ไอ้ใบผักบุ้ง อีหล่าเข้าใจบ่ อีหล่าเข้าใจภาษาอีสานแม่บ่ Put the water all over on the bucket, you know. Maybe you are stuck on the leaf. So tomorrow it's too hot and my vegetable getting dry. I cannot eat that, you know. Put that all. Yeah. Don't pay the water, Melina. Move the bucket. Move to this bucket. Yeah, move to kale. Move to kale here. Make wet this kale, you see? คะน้านี่รากยาวไวเด้อค่ะ You have to put it down slowly, you know. Put here, put this bucket. Stay in this bucket. Make it wet. Yeah, stay like that. เอาละค่ะทุกคนมื้อนี้ก็ให้เบิ่งเมลิน่าเพิ่นมาเรียนรู้การรดน้ำผัก แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ ปลูกเพิ่นก็ปลูกเป็นแล้วแหละ แล้วทีนี้เพิ่นก็ต้องมาเฮ็ดของเพิ่นนะคะ ปลูกงอกขึ้นแล้ว เพิ่นก็ต้องมารดน้ำผักใส่ปุ๋ยของเพิ่นเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้อยกับลูกแหน่เด้อ มื้อหน้าสิเอาคลิปมาลงให้ใหม่ อันนี้น้ำเต็มแล้วอีหล่า อีหล่าใส่กระถางนี่เด้อ เอาน้ำใส่กระถางนี่ เอาให้มันเปียกเด้อ